นี่นะคะ งานหลุยของเรานะคะ นี่นะคะ ดูนะคะ เส้นนะคะจะต้องคมนะคะ นี่นะคะ แล้วก็เป็นภาพนูนออกมานะคะ นี่จะเป็นดูเป็นสามมิตินะคะ เส้นจะคมนะคะ นี่นะคะของเรานะคะ ดูได้นะคะ นี่ตีเส้นทุกเส้นนะคะ จะคมนะคะ ละเอียดไม่เบี้ยวไม่อะไรนะคะ นี่แล้วก็งานก็จะพริ้วนะคะ ดูได้เลยนะคะ นี่นะนี่เป็นโครงสร้างนะคะ ไม้สักนะคะ ใช่ไม้เก่านะคะ ไม้สักเก่า ไม่ใช่ไม้เก่าจากบ้านนะคะเขาเรียกไม้แก่นะคะ ถ้าภาษาช่างเขาจะเรียกไม้เก่า แต่ไม่ใช่ว่าไม้มือสองแล้วนะคะคือไม้ที่มีความแห้งสนิทแล้ว แล้วก็ นี่นะเป็นไม้ที่แห้งสนิทแล้วนะคะ เป็นไม้ที่มีอายุนะคะ นี่ ที่แก่จัดนะคะ ไม่มีปัญหาเรื่องแตกร้าวหรืออะไรอย่างนี้นะคะ เอาไปใช้แล้วก็จะคงทนนะคะ นี่นะคะ คือโครงสร้างของเรานะคะ ด้านในนะคะ มั่นใจได้เลยนะคะ นี่ ให้ดูเส้นชัดๆ